ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนยาจีนเมืองนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปทำขนมไทยกัน เดี๋ยวไปดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ
วัสดุนะคะมีข้าวโพดค่ะ มะพร้าวนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้มน้ำในหม้อให้เดือดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำในหม้อก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวโพดลงไปเลยนะคะ เราใส่ตอนนี้เราใส่ข้าวโพดลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝาแล้วก็รอประมาณสิบนาทีนะคะ
A few moments later.
ค่ะตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิด เดี๋ยวเราจะตักข้าวโพดออกกันนะคะ ตอนนี้ข้าวโพดของเราก็หายร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขวานข้าวโพดกัน ค่ะตอนนี้เราก็ขวานเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลแล้วก็มะพร้าวลงไปเลย ก็เราจะคนให้เข้ากัน นี่นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะตักใส่กระทงที่เราทำไว้กันเลย ค่ะขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะตักข้าวโพดของเราใส่กระทงกันเลยนะคะ